สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาดูรถกระบะสวยๆ ราคาโปรช่วงปีใหม่นี้นะคะ สนใจคันไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีทั้งนาวาร่าและโตโยต้ารีโวนะคะ ถูกใจคันไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ รถนะคะทุกคันช่วงนี้นะคะ ยังเป็นราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะ หลังจากปีใหม่ไปแล้วนะคะ ราคาจะปรับเปลี่ยนเป็นราคาปกติแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจ สามารถแวะเข้ามาชมและทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ วันนี้พามาชมเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ